สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ออกเหตุกับกู้ภัยราชสีห์ภูพานนะครับ ตอนนี้ก็ เหตุการณ์ปกติดีนะครับ ทางทีม กู้ภัยราชสีห์ภูพานนะฮะก็ได้สแตนบายกันอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ตรงแยกเขื่อนน้ำพุงนะครับ หน้าโรงเรียนคำเพิ่มพิทยานะครับ ตรงสี่แยกพอดีนะฮะ ทีมราชสีห์ภูพานนะฮะสแตนบายที่แยกเขื่อนน้ำพุง คำเพิ่มนะครับ หน้าโรงเรียนคำเพิ่มพิทยานะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก 3 ทุ่มนะครับ สถานการณ์เป็นยังไงฮะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็ กู้ภัยราชสีห์ภูพาน นะครับ ก็ได้มาสแตนบายในจุด เขื่อนน้ำพุงนะครับสี่แยก คำเพิ่ม นะครับ เพื่อรอช่วยเหลือ ประชาชนนะครับ พี่น้องที่ ผ่านไปผ่านมานะครับที่ รถเสียนะครับ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุต้องการความช่วยเหลือ นะครับ ทางกู้ภัยราชสีห์ภูพานก็ สแตนบาย นะครับ ตอนนี้ก็ ราชสีห์008นะครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ผม ราชสีห์07ครับ ผมเฉลียวหาชัยนะครับ
สวัสดีครับ ราชสีห์023ครับ
สวัสดีครับราชสีห์016ครับผม
016นะฮะ
สวัสดีค่ะ
โอ้หลายคนนะฮะ
ราชสีห์020ค่ะ
020ครับอันนี้นั่งเลยครับ
สวัสดีค่ะ ราชสีห์024ค่ะ
024ครับ
สวัสดีค่ะ ราชสีห์021ค่ะ
สวัสดีครับ ราชสีห์011ครับ
011ครับ อันนี้ราชสีห์เลย
ครับ ราชสีห์010ครับ
กี่คนครับวันนี้
ผมราชสีห์01นะครับ วันนี้ก็ ประมาณ เดี๋ยว2 4 6 8 10 11นะครับ มีน้องอาสาใหม่มาด้วย ก็จะมีน้องๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามาทำจิตอาสานะครับ หลายวัยหลายรุ่น นะครับ ก็จะมีอายุตั้งแต่ 16 นะครับ จนถึง 50 ปี นะครับ จะมีหลายหมู่บ้าน นะครับ หลายอำเภอนะครับที่ ได้ เข้ามาเป็น อาสากู้ภัย นะครับ
เพราะว่าอยากช่วยเหลือประชาชนค่ะ
อ๋อ มีแม่ว่าไหมครับ แม่เห็นด้วยไหม
แม่เห็นด้วยค่ะ ผู้ปกครองเห็นด้วย
อ๋อ ตอนนี้ก็กำลังเรียนไหมหรือว่ายังไง
เรียนค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ ก็
โควิด
ค่ะ ปิดเทอมช่วงนี้ปิดเทอมค่ะ
อ๋อครับผม แล้วก็ราชสีห์
024
024ค่ะ
อ๋อทำไมถึงอยากจะเป็นอาสากู้ภัยครับ
อยากช่วยเหลือคนค่ะ
อ๋อ วันนี้ไปทำภารกิจอะไรวันนี้
ฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนค่ะ
นี่ก็จะเป็นผู้ปกครองของ
024 ครับ
024
ครับผม
นะครับ เพราะว่าส่วนมากก็ จะมีผู้ปกครองมาด้วย นะครับ เราก็จะมาสแตนบาย กัน นะครับ เกือบทุกวัน นะครับ ถ้าว่างเว้นจากภารกิจส่วนตัวก็ จะพากันมานะครับ นี่ก็เป็นทั้งอาสากู้ภัยนะครับ เป็นทั้งชลบหมู่บ้าน นะครับ แม่บ้าน มีความคิดเห็นยังไงครับ ที่เป็นชลบด้วย และเป็นอาสากู้ภัยด้วยครับ
แม่บ้านบอกว่าสบายสบายใจโล่งอกดีแล้วก็บ้านก็ หมู่บ้านก็เงียบดี บอกว่ามีแฟนเป็นชลบเป็นเจ้านาย บอกว่าเป็นเจ้านาย <laughs> เป็น แล้วก็เป็นอาสากู้ภัยนี่ก็ดีใจมากครับที่ได้ออกมาช่วยเหลือคนในชุมชน หรือว่าคนในท้องถิ่นเรานะครับ ตอนนี้ผมก็เต็มใจเต็มที่นะครับ
วันนี้ไป ภารกิจอะไรครับวันนี้
ไปส่งสการนะครับ งานศพงานขาวดำนะครับ
มีทางหน่วยมีอะไรบ้างครับที่แนะนำมีไหมครับ ที่อะไรที่ช่วยเหลือประชาชนได้บ้างครับสำหรับงานขาวดำ
ทางนี้เราก็ อาสาเราก็แบบว่าช่วยทาง ร่างกายและจิตใจเราก็ช่วยดูแลกันฟรีทุกอย่างนะครับ มีรถ เราก็ส่งศพส่ง อะไรฟรีนะครับ
โรงเย็นมีไหมครับ
โรงเย็นก็มีไส้ในก็มีนะครับ บริการฟรีถ้าสนใจก็ทางราชสีห์เรานี่ก็ช่วยเต็มที่นะครับ
มีเบอร์ไหมฮะ มีเบอร์ไหมฮะ แจ้งเบอร์หน่อยครับ
เบอร์นะครับ เบอร์ก็ 0923120759 นะครับ มีค่าบริการไหมครับ
เรื่องค่าบริการนี่ไม่มีนะครับ แต่ว่าแล้วแต่ทางเจ้าภาพจะ มีน้ำจิตน้ำใจนะครับ
สรุปแล้วก็คือฟรี
ครับฟรี
ฟรีทั้งโรงเย็น
ครับ
ฟรีทั้ง หีบไส้ในบรรจุ
ที่ใช้ในแล้วก็
ร่างคนรัก
ครับ ร่างกายทุกอย่างเราก็ช่วยกัน ดูแลนะครับ อาสาเราก็ แต่งหน้าแต่งอะไรแล้วก็จัดให้อย่างดีนะครับ ไม่มีปัญหานะครับเราช่วยเราเต็มใจ อยู่แล้วเรื่องการอาสานี่
อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่อาสานะฮะได้แจ้งกับทุกคนนะฮะถ้าใครชมคลิปนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะอาสาก็จะดูแลนะครับ ทางหน่วยกู้ภัยราชสีห์ภูพานนะครับก็ในพื้นที่เนี่ยฮะ อำเภอภูพานอำเภอกุดบากนะครับบ้าน หนองสารนางเติงยางโล้นหนองค้าอะไรเนี่ยกุดไอบ้านกุดไห นะครับโซนนี้ฮะโซนนี้
มีก็คือ
นะครับ
อำเภอภูพานและอำเภอกุดบาก นะครับทีมกู้ภัยราชสีห์ภูพานเราก็ยินดีนะครับ ช่วยคลี่คลายความทุกข์ นะครับ ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านงานขาวดำนะครับเพราะว่า ทางเราก็มี พี่น้องในชุมชนนะครับเป็นคนสนับสนุน แล้วก็ได้การสนับสนุนหีบศพ นะครับจากมูลนิธิ รัตนกตัญญู นะครับสกลนคร แล้วก็ สมาคมกู้ภัยสามัคคีกาฬสินธุ์ นะครับที่คอยสนับสนุนหีบศพ นะครับแล้วก็ได้สนับสนุนจากมูลนิธิ พุทธไทยสวรรค์จุดกุดบาก นะครับในการสนับสนุนหีบศพ นะครับเพื่อ แบ่งเบานะครับภาระให้กับประชาชน นะครับที่ ต้องสูญเสียคนรักนะครับต้องสูญเสียคนที่รักไปนะครับก็เหมือน ทีมงานเรานะครับ ก็คอยให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจครอบครัวที่ สูญเสียคนรัก นะครับ เหมือน ลดค่าใช้จ่ายนะครับด้านงานขาวดำนะครับได้ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 บาท นะครับต่องานนะครับ
ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับของ ค่ำคืนนี้นะครับที่แยกเขื่อนน้ำพุงนะฮะ อำเภอภูพานนะครับหน้าโรงเรียนคำเพิ่มพิทยานะครับวันนี้ก็สถานการณ์ดู โดยทั่วไปก็เงียบสงบดีฮะอากาศเริ่มหนาวนะครับแถวนี้ ตอนนี้ช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับไปปลายเดือนตุลาคมนี้ก็จะเริ่มหนาวแถวนี้ก็จะเริ่มมีอากาศเย็นตอนเช้าก็จะเริ่มมีหมอกนะครับถ้า ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็ เช่นรถเสียรถสตาร์ทไม่ติดอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยก็ผ่านมาอำเภอภูพานมาอำเภอกุดบากก็ติดต่อ หน่วยกู้ภัยราชสีห์ภูพานได้นะครับก็วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมนะครับ ทีมกู้ภัยราชสีห์ภูพานมีหลายคนนะครับ